นะครับไปดูด้วยนะครับว่ามันมีเรื่องการปรับ slope การ ปรับผนังอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็ไปแคะไปแกะไปเกาผนังเอ้ยทำไมมันทำไมมันหลุดมันด้วยอันนั้นแหละครับเป็นเรื่องงานที่พี่จะต้องทำนะครับ ส่วนลึกๆหลังจากที่ บริษัทใดหรือกลุ่มบริษัทใดบริษัทหนึ่งเดอะวินเข้ามาเนี่ย
นี่น้อง
ต้องการข้อมูลอะไรเดี๋ยวเรามีให้อีก
มาจากบริษัทอะไร
ประเทศไทยครับ
ลึกๆอีก นะครับ
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
จากที่ไหนครับเนี่ย
ผมอะไรนภาอะไรเนี่ย
นภา
นี่อิตาเลียนนะประมูลทุกทุกสัญญาเลยนะ
นภานี่จะยื่นยื่นตรงใช่ไหมครับหรือว่ามี
ไม่รู้ว่า
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ผู้บริหารเขา
ครับ
เป็นคนทำ
ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆที่ของพี่ๆที่ทำงานเป็น consult นะครับ เรื่องที่ปรึกษาควบคุมงานปัจจุบันนี้เราได้เปิดประกาศขายซองที่ปรึกษาควบคุมงานแล้วนะครับ และคาดว่าเราจะได้ที่ปรึกษาควบคุมงานก่อน ทางพวกพี่เข้ามาหนึ่งเดือนเพื่อมาจัดเตรียมเอกสาร ช่วยทางททดูเรื่องวงเรื่องแบบนะครับ การจัดเตรียมต่างๆนะครับ
นี่อยู่ฝ่าย estimate เหรอ
อยู่ก่อสร้างครับหน้างาน
เหรอ ทำแล้วสั้น มาดูเผื่อไว้เลยอะ
อ๋อไม่ครับต้องก่อสร้างต้องดูครับ estimate เขา ไม่น่าจะรู้หน้างานเท่าไหร่
เหรอ เองก็ต้องเข้าไปออฟฟิศช่วยเขาคิดราคานี่
มันมันต้องด้วยอย่าง จริงๆแล้วที่ประเทศไทยเนี่ยทีมก่อสร้างเป็นคนคิดราคา
เหรอ
ในเฟสสองนี้จะแตกต่างจากเฟสหนึ่งนิดหนึ่งตรงที่ว่าเรื่องระบบชั่วคราวต่างๆเช่นไฟฟ้าชั่วคราวหรือน้ำประปาชั่วคราวนะครับ
ทีมก่อสร้างคิดเอง
เอ่อ เราจะดำเนินการ รับจากทท รับจากททหมายความว่าททจะมีสถานีไฟฟ้าย่อยไว้ให้นะครับมีโรงบำบัดไอ้โทษ จุดต่อน้ำดีไว้ให้ แต่ทางทาง ผู้รับจ้างจะต้องไปดำเนินการต่อเองอะไรเงี้ยนะครับเป็นชั่วคราวจะแตกต่างถามว่าทำไมแตกต่างจากเฟสหนึ่งเนื่องจากเฟสหนึ่งเนี่ยเรายังไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้มาก่อนเราก็จะใช้ของการไฟฟ้าการประปาอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบชั่วคราวต่างๆ มาต่อกับททนะครับ